สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Royal Thi Army ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธภัณฑ์ระดับโลก และวันนี้เรากลับมาพร้อมกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังที่สุดของโลกที่ยังคงไร้เทียมทานนั่นก็คือ F-22 Raptor เวอร์ชันปี 2026 หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินที่เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปี 2005 อย่าง F-22 ยังมีการพัฒนาอะไรใหม่ได้อีกหรือไม่ คำตอบก็คือได้ครับและในเวอร์ชั่นล่าสุดปี 2026 นี้มีการอัปเดตครั้งใหญ่โดยเฉพาะในส่วนของภายนอกและระบบภายในที่เกี่ยวข้องกับสมรรถนะการรบ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ F-22 Raptor ปี 2026 ยังคงดีไซน์หลักที่มีความล่องหนต่อเรดาร์เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการใช้วัสดุผิวใหม่แบบ RAM Radar Absorbent Material รุ่นล่าสุดที่มีประสิทธิภาพในการดูดซับคลื่นเรดาร์มากขึ้นถึง 17% เมื่อเทียบกับเวอร์ชั่นก่อนนั่นหมายความว่าแม้ศัตรูจะมีเรดาร์ที่ล้ำสมัยแค่ไหน ก็ยังตรวจจับ Raptor ได้ยากเหมือนเดิมหรืออาจจะยากยิ่งกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงดีไซน์ของปลายปีกและระบบช่องระบายอากาศให้ทันสมัยขึ้น โดยปรับองศาให้เหมาะสมกับหลักอากาศพลศาสตร์ในระดับสูงสุด ช่วยให้ตัวเครื่องมีความคล่องตัวมากขึ้นในระหว่างการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมทั้งลดการสร้างคลื่นเสียงขณะบินผ่านกำแพงเสียงลงได้บางส่วน ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของสมรรถนะและระบบขับเคลื่อนกันบ้าง F-22 Raptor 2026 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 PW100 รุ่นปรับปรุงใหม่ที่ยังคงแรงขับระดับ 35,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์แต่มีการจูนระบบภายในให้มีการตอบสนองที่เร็วขึ้นในการเปลี่ยนระดับแรงขับแบบทันที ส่งผลให้การบังคับเลี้ยวและการเร่งในสถานการณ์ฉุกเฉินทำได้ไวกว่าเดิม นอกจากนั้นยังมีการอัปเกรดระบบ AI ช่วยควบคุมการบินโดยระบบนี้จะวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์จากเซ็นเซอร์ทั้งลำ และแนะนำเส้นทางหรือการเคลื่อนไหวเพื่อหลบหลีกขีปนาวุธอัตโนมัติ ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นในสนามรบจริง ในด้านความเร็วสูงสุดเครื่องบิน F-22 Raptor ปี 2026 ยังคงครองตำแหน่งหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดที่แมค 2.25 หรือประมาณ 2,410 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่ยังไม่มีเครื่องบินขับไล่ยุค 5.5 รุ่นไหนสามารถทำได้อย่างมั่นคงแบบ Raptor ในเรื่องของอัตราการใช้น้ำมันแม้ F-22 จะไม่ใช่เครื่องบินที่เน้นความประหยัด แต่ในเวอร์ชั่นล่าสุดมีการพัฒนาระบบบริหารเชื้อเพลิงให้ฉลาดขึ้น โดยใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมการเผาไหม้ตามพฤติกรรมการบินจริง ทำให้อัตราการใช้น้ำมันลดลงราว 8-10% จากเวอร์ชั่นก่อนหน้าซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงที่มีผลมากในภารกิจระยะไกล สุดท้ายเรามาดูเรื่องราคากันบ้าง แม้ว่า F-22 จะหยุดสายการผลิตใหม่ไปตั้งแต่ปี 2011 แต่ในปี 2026 นี้สหรัฐอเมริกาได้เปิดโครงการปรับปรุงและ refit เครื่องเก่าให้ทันสมัย โดยราคาต่อ